เป็นไงล่ะ บินจน กรงจะแตก บินจะเป็นแผลทั่วตัว แทนที่จะได้ปล่อย แทนที่จะได้เป็นอิสระ ยังต้องอยู่ด้วยกัน จะอยู่ด้วยกันไปตลอดหรือไงฮะ ไหนตอบสิน้ำโค้ก ทำมองซ้ายมองขวา ตอนนี้จนต้องย้ายจากอยู่กรง ตีจนกระทั่ง เป็นแผลไม่ได้ปล่อยสักทีตีจังเลย แผลนั้นหายแผลใหม่เกิด แผลนั้นหายแผลใหม่เกิด เข้าใจป่ะ นี่คราวนี้อยู่แคปซูลเลย อยู่ในถุงแคปซูลเลย ไม่มีอะไรจะทำให้เกิดบาดแผลได้แล้ว คราวนี้ หนูจะได้เป็นอิสระสักทีเข้าใจป่ะ อยู่ให้มันเรียบร้อย จะไปไหม หรือจะอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ด้วยกันใช่ไหม จะไม่ไปใช่ไหม ดูทำหน้าเข้า ทำหน้า ทำหน้า ทำหน้าดื้อใช่ไหมเนี่ยหืมอยากอยู่ด้วยกัน ไม่อยากไปแล้ว ใช่เปล่า ทำตัวให้เป็นแผลตลอดเวลา หยุดทำแผลได้แล้ว เลิกทำแผลถลอกได้แล้ว จะได้เป็นอิสระสักที เข้าใจไหมน้ำโค้ก โอเค เข้าใจไหม ไม่เป็นแผลแล้วนะ อยู่ในห้องแคปซูลไป อีกไม่นานก็คงจะหายดีแล้ว ตกลงตามนี้